แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกใช้ได้ไหมคะ แนะนำด้วยค่ะควรจะใช้ตัวไหนบ้าง มีปัญหาเรื่องของผิวหนังโดนความร้อนเนาะน้ำร้อนลวกเตารีดนาคนะท่อไอเสียนาคเอาแขนเอามือไปจี้ใส่หม้อขางแล้วไหม้ติดผิวเนี่ยค่ะ ได้หมดนะใครที่แบบโดนความร้อนนะทุกอย่างน้ำร้อนลวกอะไรพวกเนี้ยถ้าปกติเวลาเราโดนน้ำร้อนลวก หรือโดนความร้อนจากท่อไอเสียอะไรก็ตาม คนส่วนใหญ่เนาะจะวิ่งไปเอายาสีฟันในห้องน้ำมาโปะเพราะว่ายาสีฟันเนี่ยเวลาโปะแล้วมันจะรู้สึกเย็นนะคะ จะไม่แสบผิวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้แผลแห้งนะเข้าใจไหมบางคนโปะยาสีฟันแล้ว กลายเป็นตุ่มน้ำเหลืองน้ำหนองพองออกมาเป็นแกนเป็นแกนเป็นเม็ดใหญ่ๆปองๆเลยค่ะ เป็นหนังพองอ่ะเขาฮ้องว่าเป็นหนังปองออกมาอะค่ะ ถ้าลูกค้ามีภู่หลานบอดี้แคร์เจลตัวเนี้ยติดมืออยู่ใกล้ๆมือนะคะ น้ำร้อนลวกปุ๊บเนี่ยรีบไปเอามาโปะเลย เพราะว่าแม่บ้านของพี่วิเองนะคะ จากประสบการณ์นะน้ำมันหมูเจ้าน้ำมันหมูลวกสะเด็นใส่ตีนเจ้าเขาก็เอาตัวเนี้ยค่ะ มาโปะนะคะ โปะแล้วรู้สึกว่ามันเย็นขึ้น แผลจากที่ปกติเนี่ยคนเนี่ยมันจะต้องพองเป็นน้ำเหลืองตุ่มๆใหญ่ๆเป็นเม็ดนะคะ เป็นปองออกมาอะค่ะเขาบอกว่าตัวเนี้ยทาแล้วไม่พองเลย แล้วแห้งแผลแห้งไวไม่แสบเลยพี่ก็เลยรู้ว่าตัวเนี้ยสรรพคุณมันอีกอย่างก็คือแก้แผลน้ำร้อนลวกแล้วก็ทาตัวเนี้ยค่ะไปเรื่อยๆนะคะเพราะตัวเนี้ยสูตรของมันก็คือทำให้แผลแห้งผิวแห้ง โอกาสที่มันจะพองเป็นหนองจะติดเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรในการฆ่าเชื้อ สมุนไพรที่ใส่เข้าไปก็จะมีหลักๆตัวพวกขมิ้นชันนะฆ่าเชื้ออยู่แล้ว ตัวใบบัวบกสมานแผลนะคะ ตัวบอระเพ็ดใบเจียวกุหลานสารสกัดแอปเปิลนะอันนี้คือตัวหลักของเขา และหลายๆคนชอบถามว่ามีว่านหางจระเข้ไหมพี่แพ้ อันนี้ไม่มีว่านหางจระเข้นะคะไม่มีเลย เพราะว่าส่วนตัวทดลองแล้วว่านหางจระเข้มันมียาง บางคนแพ้ยางว่านหางจระเข้เพราะว่าเราต้องการทำสูตรให้มัน worldwide ก็คือทุกคนใช้ได้แล้วพยายามเอาอันที่มันแพ้ออก แล้วหาอะไรที่มันสามารถทดแทนได้ ซึ่งหลายๆคนแพ้ว่านหางจระเข้เราก็เลยไม่ใส่เข้าไปนะ ถ้าคนใช้ได้ก็ไม่มีปัญหา ถ้าใครแพ้มันจะคันแล้วมันจะแสบ พี่ลองแล้วเอาว่านหางจระเข้มาต้มเราโอ้โหทาผิวแล้วรู้สึกว่าคันมากเลย อาจจะแพ้ยางมันก็เลยไม่ได้ใส่เข้าไปเนาะ อันนี้บางคนนะไปโดนยุงกัด ไปโดนตะขาบกัด แมงป่องกัด มดกัด พกไปเลยเจ้า พกไว้ในกระเป๋าถุงเสื้อไปเข้าต่งเข้าสวนเข้าไห่เข้าสวนคุณอะไปโดนหินกัดเนี่ยขจายโป๊ะเลยค่ะ โปะเลยทาไปเลย มันจะไม่แดง อย่างน้อยอ่ะมันจะฆ่าเชื้อไม่ให้พิษต่างๆของสัตว์อ่ะเข้า บางคนแพ้น้ำลายยุงอ่ะรีบใส่เลย เพราะมันจะพองเป็นตุ่มใหญ่ๆเลยแบบเด็กอย่างเงี้ยค่ะพี่จะทาให้ลูกตลอด ถ้าเขาแพ้ยุงวันสองวันนี่ยุบเลย คือปกติมันจะแดงเป่งเลยเนาะ อาจจะมีพิษของสัตว์เชื้อโรคยุงอะไรเข้าไปรีบทา อย่างน้อยให้ฆ่าเชื้อให้เขา ก็ไม่มีปัญหาอะไรลูกพี่ก็ทานะคะหนึ่งขวบอะไรเนี่ยมันเป็นสูตรของเด็ก เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ คนให้นมบุตรใช้ได้ตั้งครรภ์ใช้ได้ นี่เป็นสูตรแบบอ่อนโยนสุดๆนะสุดเลยอ่ะราคานะคะหนึ่งซองแปดสิบแปดบาทปริมาณสิบกรัมนะคะสิบกรัมหรือสิบมิลลิลิตรเนี่ยประมาณโดยประมาณนะคะ จริงๆอ่ะเผื่อไปครึ่งซองอ่ะ <laughs> ปริมาณไม่ได้สิบกรัมหรอกเผื่อให้ทุกซองอ่ะหนึ่งซองเนี่ยใช้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันโดยเฉลี่ยแต่ขอแนะนำให้ใช้ห้าซองขึ้นไปสักเดือนถึงสองเดือนขอเตอขอไหวเตอไข่จะลองของเขาเนี่ยนะขอสักสองเดือนติดต่อกันถ้าเป็นเกี่ยวกับผิวหนังสังคังกาเกื้องสะเก็ดเงินเชื้อราแมวเชื้อราสุนัขผื่นตามตัวเนี่ยค่ะบางคนมันใช้ซองเดียวแล้วมันไม่หายไงใช้อาทิตย์เดียวมันไปหายได้ใดมันแบบกำลังฆ่าเชื้ออยู่คุณก็ต้องใช้แบบต่อเนื่องสักสองเดือนถ้าคุณใช้สองเดือนแล้วมาบ่นว่าไม่หายโอเคอันนี้ยอมรับมันอาจจะไม่ดีสำหรับผิวคุณนะคะไม่ดีสำหรับคุณคุณหายี่ห้อใหม่ได้เลยแต่ถ้าหนึ่งอาทิตย์แล้วใช้ซองเดียวบัดดีจะไปว่าให้เขามันฆ่าเชื้ออยู่อันนี้มันไม่ใช่มันบ่ใช่มันบ่ make sense เลยเจ้าคือเวลากันนิดนึงนะคะมีเชื้อราแมวอีกว่ะใจติ๊บเดียวซองเดียวลองของเขามันบ่หายมันบ่ได้มันต้องใช้เวลานิดนึงขอเวลานิดนึงเตารักษาแมวอ่ะที่ไว้รักษาแมวอ่ะปุ่นสองสามเดือนปุ่นปุ่นจะหายนะเพราะว่ามันมันคนเชื้อราแมวนี่นะเขาฮ้องว่ามันมีเชื้ออยู่ในผิวหนังมันจะเป็นสปอร์มันหว่านออกตามผิวอ่ะคุณก็จะเป็นแบบเรื่อยๆของคุณอ่ะแบบหายจุดนี้แล้วไปกอจุดนั่นอ่ะคุณก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆถ้าใจบอกปอคุณใช้ตัวนี้ค่ะขวดใหญ่เจ้าขวดใหญ่ หนึ่งพันแปดสิบบาทสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะเต็มที่ตาเต็มที่เออใช้ตัวนี้และอยากให้ผิวดีผิวใสขอยอกเมืองกับเนออู้เมืองเนอขี้ค้านอู้ไทยลืมไปละคุณใช้สบู่เนี่ยค่ะอาบน้ำไปอาบฟอกทั้งตัวมันฆ่าเชื้อผิวหนังทำให้คุณผิวดีหน้าดีล้างหน้าได้ตัวอาบน้ำได้ตัวลดกลิ่นอับตามผิวหนังฆ่าเชื้อตามผิวหนังคนที่เป็นหูดเป็นสังคังตกขาวเชื้อราในร่มผ้าคันแพ้เหงื่อตัวเก่าอาบตัวนี้ไปนะคะอาบตัวนี้ไปช่วยได้ผิวดีสองร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็ตาตัวนี้บำรุงไปรอยดำตามตัวแต่ว่ามันเป็นสูตรผิวแห้งทำให้แผลแห้งเนาะถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไปโอเคไปใส่ครีมบำรุงผิวอย่างอื่นได้ไปเพิ่มเซรั่มอย่างอื่นได้เจลว่านหางจระเข้เจลใบบัวบกเจลเพิ่มความชุ่มชื้นต่อผิวได้ผิวคุณจะดีพี่วิทำสูตรทุกอย่างเน้นความเป็นธรรมชาติไม่ต้องการใช้อะไร แบบไวและเป็นเคมีความสวยที่ดีคือความสวยแบบธรรมชาติและยั่งยืนและระยะยาวเขาฮ้องว่ายืนระยะได้เหมือนคนที่ใช้เคมีหนักๆมันจะลงตามผิวหนังเนาะ นะอย่างคนใช้สเตียรอยด์ไงค่ะมันจะเป็นตุ่มดำๆดำๆมันกดไว้ไม่ให้ไม่ให้ผื่นมันขึ้นไม่ให้ผดมันขึ้นไม่ให้มันผลัดเซลล์ผิวสักระยะหนึ่งถ้าคุณไม่ได้กินไม่ได้ทายาเนาะมันก็จะพุออกมาระเบิดออกมาระเบิดเวลามันจะเป็นตุ่มออกมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปกด พัดออกอย่างเดียวค่ะพัดเซลล์ผิวพัดขี้ไคลพัดอะไรอย่างไอ้ที่มันอยู่ตังในคุณต้องเอาออกไอ้นี่พัดขี้ไคลอันนี้ตาตาให้มันแห้งตัวพัดตัวตาแห้งตัวพัดตัวผิวหน้าของคุณรอยดำๆรอยสิวเก่ารอยฝ้ารอยอย่างทาช่วงแรกมันจะเห็นรอยข้างในชัดขึ้นมันผัดเซลล์ผิวคุณทาไปเรื่อยๆเดี๋ยวพัดออกพัดออกเดี๋ยวมันจะหายเองนะคะใช้เวลาหน่อยใจซองเดียวแล้วบอกว่าบ่เห็นผลเนี่ยเออใจนะบางคนก็จมมาอ้อยไอ้แต๊กน้อยเดียวสิบกรัมมันเป็นสูตรเจ้ามันเป็นสูตรอ่อนโยนแต่เข้มข้น อืมคุณต้องใช้หนักใช้น้อยใช้น้อยเดียวก็เห็นผลแต่ขอให้ใช้เรื่อยๆอ่ะตามนี้นะคะซองแปดสิบแปดบาทมีโปรหนึ่งโหลห้าร้อยแปดสิบซื้อไปเลยเจ้าหนึ่งโหลเออจะได้เห็นผลอ่ะขวดนี้หนึ่งพันแปดสิบบาทโปรอื่นๆโปรทดลองจะอีสามร้อยสามสิบบาทถ้าซองนี่สี่ซองสบู่หนึ่งก้อนห้าร้อยบาทใช้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะดูดีเหมือนเจ้าของแบรนด์เองนะเจ้า